5 ข้อน่ารู้กัญชาไทย 2021 ประโยชน์มากกว่าโทษ นับพันปี 1. กัญชาไทยวันนี้ 2021 เภสัชกรหญิง สุภัทราบุญเสริม รองเลขาธิการคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ชี้แจงว่าผู้ที่ได้รับอนุญาตปลูกกัญชารายอื่น ต้องนำใบหรือส่วนต่างๆ ที่ไม่เป็นยาเสพติดไปใช้ประโยชน์หรือจำหน่ายสามารถทำได้เลย โดยยื่นข้อแก้ไขแผนนำไปใช้ประโยชน์ที่อย.โดยยืนยันว่าประชาชนทุกคนสามารถใช้ประโยชน์จากส่วนของกัญชาได้ ประชาชนทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ส่วนของกัญชาและกัญชงได้ ที่ไม่จัดเป็นยาเสพติดได้ แต่ต้องมาจากผู้ที่ได้รับอนุญาตปลูกถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ตอนนี้คือยกเว้นแค่ดอกที่ผิดกฎหมายอยู่ใบรากต้นเนี่ยถือว่าถูกกฎหมายแล้วนะครับ สามารถใช้ได้ 2. ช่วยโรคอะไรบ้าง หากนำส่วนของกัญชากัญชง ที่ไม่จัดเป็นยาเสพติดไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อจำหน่าย จะต้องขออนุญาตภายใต้กฎหมาย ผลิตภัณฑ์สุขภาพนั้นด้วย ส่วนการขยายใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์สุขภาพอื่นๆ ขณะนี้อยู่ในระหว่างการจัดทำกฎหมาย ให้มีผลบังคับใช้รอกันต่อไปนะครับ และการขอต้องมาจากแหล่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้น โรคที่ช่วยได้ก็คือลดอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่รับเคมีบำบัดหรือพวกที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ลดอาการปวด ลดอาการลมชัก รักษาโรคประสาทเสื่อม ช่วยผ่อนคลาย อาจช่วยรักษามะเร็งปอดได้ด้วย คือแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะรักษาไม่เหมือนกันนะครับ บางพันธุ์เนี่ยรักษาได้คลายเครียด บางพันธุ์อาจจะรักษามะเร็งได้นะ ต้องไปศึกษาลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับผม อนาคตเนี่ยใช้เสรีได้แน่นอนครับ เพราะตอนนี้ปี 2021 เนี่ยใบต้นรากเนี่ยถูกกฎหมายแล้วครับ เหลือแต่ดอกที่ผิดกฎหมายอยู่ครับ ตอนที่อเมริกาเนี่ยก็เริ่มอย่างนี้แหละครับ ดอกยังไม่ถูกกฎหมาย แต่ว่าพอดอกถูกกฎหมายเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ถูกกฎหมายทีเดียวนะครับ มีจำกัดการใช้ด้วยนะครับ ก็คืออนาคตก็ต้องจำกัดการใช้นะครับ เพื่อไม่ให้ใช้มากจนเกินไปนะครับ ซึ่งจะมีผลเสียต่อทุกคน กินใบกัญชาเมาไหม สำหรับผู้ที่สนใจใช้ประโยชน์จากส่วนของกัญชาที่ไม่จัดเป็นยาเสพติด ทางสถาบันกัญชาทางการแพทย์ ได้เปิดช่องทางการจับคู่ระหว่างผู้ที่สนใจกับผู้ที่ได้รับอนุญาตการปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นการตกลงระหว่างผู้ปลูก และผู้ต้องการใช้ส่วนของกัญชาในการเสพ และผู้ที่ต้องการใช้ส่วนกัญชาที่ไม่ใช่ยาเสพติด ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคุณต้องกินใบกัญชาเนี่ยถึง 100 ใบถึงจะเมานะครับ คือต้องกินจำนวนมากเลยจริงๆแล้วก็เวลาไปซื้อน้ำแก้วหนึ่งที่เป็นส่วนผสมกัญชาเนี่ยมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอีกคนก็บอกว่าใบที่ติดช่อ 1-2 ใบแรกเนี่ยคือใกล้ๆช่อดอกเนี่ยมีฤทธิ์แรงพอๆกับดอกเลยครับทำให้เมาได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยลองนะครับ 4. ใครปลูกกัญชาได้บ้างขออนุญาตปลูกกัญชาเนี่ยผู้ที่สามารถขออนุญาตปลูกกัญชาได้นั้นจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย หรือจัดการเรียบเรียนการสอน ทางการแพทย์เภสัชกรรม วิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ หน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด สภากาชาดไทย ผู้ประกอบวิชาชีพ เวชกรรม เภสัชกรรม ทันตกรรม สัตวแพทย์หรือแพทย์แผนไทย หมอพื้นบ้าน ตามเงื่อนไขที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขกำหนดสถาบันอุดมศึกษาเอกชนที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัยเรียนการสอนทางด้านการแพทย์สรุปงานคือหน่วยงานรัฐต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับราชการเองแล้วก็มีสุดท้ายที่พอจะเป็นไปได้ครับทุกคนเกษตรกรที่รวมกลุ่มเป็นตั้งวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์การเกษตรซึ่งจดทะเบียนตามกฎหมายและร่วมดำเนินการกับหน่วยรัฐหรือคือง่ายๆคือใครที่สนใจเนี่ยใกล้ที่สุดใกล้ตัวท่านที่สุดคืออนามัยคือโรงพยาบาลเขาเรียกเขาว่ารตสตนะครับที่เราสามารถโคกันได้ตามการตกลงว่า MOU ว่าฉันจะส่งดอกให้โรงพยาบาลนะส่วนใบรากเนี่ยฉันจะเอาไปขายก็สามารถทำได้นะครับทุกคนนะตอนนี้ 2021 ครับ ปลูกกัญชาในบ้านผิดไหมมาถึงตรงนี้อยากจะย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่ว่าคนจะคิดจะปลูกก็จะปลูกกันได้นะกัญชาไว้ประกอบอาหารกินในบ้านสัก 2-3 ใบกินก๋วยเตี๋ยวกินแกงนะครับใส่ในแกงเนี่ยประหนึ่งแบบสวนผักหรือสวนครัวหรือแต่ไปวางขายตามตลาดแบบนี้จะผิดกฎหมายนะครับแต่ใครที่ป่วยจริงๆหรือต้องการกัญชาสามารถขอได้ที่องค์กรที่แจกฟรีนะหรือโรงพยาบาลที่ร่วมกับปลูกกัญชาเหมือนข้อ4นะครับคือโรงพยาบาลที่ผมไปร่วมกับรตสตเนี่ยก็คือไปขอได้เลยนะครับจะมีโควต้าให้อยู่นะครับลงทะเบียนครับไปสอบถามได้เลยเช่นตอนนี้ที่มีนะคือโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะครับโครงการวิจัยคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยณวัดป่าเลไลที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับของอาจารย์เดชาเนี่ยอาจารย์เดชานี่ก็คือเมื่อก่อนก็ไม่ได้ถูกกฎหมายจนอาจารย์เดชาเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็ผู้ที่นำร่อง ให้กัญชาไทยเนี่ยถูกกฎหมายนะครับถือว่าเป็นคนสำคัญของกัญชาไทยเลยนะครับสรุปง่ายๆครับทุกคนเห็นถึงประโยชน์นะครับว่ามีข้อดียังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยผลักดันให้ถูกกฎหมายแล้วก็ใช้กันได้อย่างเสรีนะครับเพื่อลดสารเคมีที่เกี่ยวกับยานะครับซึ่งตอนต่อไปเนี่ยจะพูดถึงว่าความเป็นมาประวัติอันลึกซึ้งกว่านับพันปีหมื่นปีนะของกัญชาไทยนะครับที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็คืออยากให้เด็กต่ำกว่า 18 เนี่ยควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับว่ามันตอนนี้ก็ผิดกฎหมายนะต่ำกว่า 18 นี่ก็ยังใช้ไม่ได้นะต้องเกิน 18 ก่อนนะก็อยากให้ผู้ปกครองแนะนำว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับแยกแยะให้ออกนะครับผมเดี๋ยวเสนอกฎหมายข้อสุดท้ายนะครับแม้จะมีการปลดล็อกกัญชาเนี่ยกระท่อมออกจากการเป็นยาเสพติดประเภท 5 เพื่อนำไปการศึกษาวิจัยประโยชน์ทางการแพทย์แล้วแต่หากเป็นคนกลุ่มอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ปลูกครอบครองเนี่ยที่คุณแบบครอบครองไม่ถึง10กิโลเนี่ยคุณจะโดนจำคุกนะ5ปีแล้วก็ปรับอีก 100,000 บาทนะในกรณีที่ไว้ครอบครองเกิน10กิโลเนี่ยคือโดนไปอีก1ถึง15 ปีนะก็คือปรับอีก 100,000 ถึง 1 ล้านบาทก็ปรับเปลี่ยนให้มันถูกกฎหมายก็จริงแต่ว่าโทษนี่ก็คือหนักกว่าเดิมอีกนะทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับผมโอเคครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับใครก็มีคอมเมนต์มีความเห็นอยากให้เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้พี่หมีแมนแมนรีวิวขอลาก่อนครับสวัสดีครับ